สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับพระเพ็ญอีกแล้วจ้าวันนี้พามาชมบรรยากาศที่สวนแม่ลดน้ำผักจ้าทุกคนฮัลโหลาย f ฟร e น์ผักชีกำลังขึ้นพึ่งจะมาหวาน้อนมากก็เลยแย่งกันขึ้นเลยคิดว่ามันจะไม่ขึ้นตอนแรก ดูสิผักชีทั้งนั้นชมอันนี้ล่องกระทบเฟิรนมันฝรั่งจะทุกคนยาวไปนู่นลกจังเลยนะยังลกเหมือนเดิมไม่มีคนทำให้ล่องมันฝรั่ง ลงมันฝรั่งเยอะหน่อยก็ผักชีแล้วก็ผักของฝรั่งของสามีผักชีแล้วก็ผักคะนา้ายังไม่ขึ้นรู้จะขึ้นหรือเปล่าชมบรรยากาศฝั่งตรงข้ามเับปลูกข้าว ข้าวสาลีผักสลัดกำลังโพ ชมบรรยากาศจัดพี่น้องจ๋า Das ist gar nicht so ohne, das so ohne, du. Das ist schräg, Hat mir das nach unten steigt, zeigt, weißt? So? Ja, jetzt, ist, jetzt ist der Himmel dass es runter ja, Jetzt sag ich doch, warum so zurück. Irgendwas ja, vorne rumfallen. Ja, ich halt ein bisschen machen. das muss das so dass es nach unten zeigt, weißt du? Ja, das geht ja nicht mehr, das hat ja keinen Platz mehr hier. Eigene Mann, können das sehen?

ติดกลังติดขมลาจ้ะขมลาดักดูสัตว์สัตว์ป่าชมบรรยากาศไปด้วย Das hat ein Beißer, das weißt du schon, was hier aufmachen machen? Musst, weiß ja. hab ich auch gemacht. Ah, ich weiß nicht, ob ich das ist mal hoch. Ja, nicht raus machen. Jetzt mach das mal zu, oder Also mit die, diesen Abteilpumpen. Das, äh, das, das ist der grüne Schweiß, der müsste direkt auch noch zu werden. สเต็กคามาลาจ้ะแต่ไม่อด้แบบแบบแบบรีดเลยทำไมเสียแต่ถ้าเอามาลดน้ำมาช่วยขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจ้ะคลิปนี้อยู่ที่สวนเหมือนเดิมจ้ะ มาลดน้ำผักด้วยแล้วก็สองพ่อลูกเขาก็เอาคามาามาซ่อนมาแฝนซ่อนดูสัตว์จ้าก็ขอบคุณเหมือนเดิมจ้าสวัสดีจ้าแซงกิวอะไรมา